สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับ Ford Everest นะครับ Titanium Plus นะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับถ้าสีพิเศษก็จะบวกเพิ่มไปอีก 10,000 บาทนะครับก็จะมีสีขาวมุกกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ที่เราเอามารีวิวก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับก็ราคา 1599 นะครับ1,599,000 บาทนั่นเอง กำลังเครื่องยนต์นะครับ 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับ 180 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตรนั่นเอง อ่ะ มาครับ เดี๋ยวก็พาไปชมเลยครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มจากอุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าเลือกแต่งเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยลูกค้าเน้นใช้งานในเมืองนะครับ ต้องการแบบดูแบบเรียบๆ เนียบๆ สไตล์ฟอร์ดเลย มาที่กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ Everest นะครับ สีโครเมียมตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ เป็นม้ามัสแตงนะครับพร้อมกับไฟรอบตัวม้านะครับ แล้วก็ไฟสิวนะครับ เป็นสีขาว กระเถิบลงมานะครับ ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็เลือกอัปเกรดนะครับ ใส่ครีบมัสแตงเข้าไปนะครับ3ครีบนะครับ แล้วก็เพิ่มวงแหวนนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัว blue eye นะครับ แล้วก็เพิ่มไฟเลี้ยวนะครับ ที่ไฟวิ่งกลางวันด้วยนะครับ เป็นไง เพิ่มสเต็ปแบบนี้เท่ๆเลย อุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนอีกอย่างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไฟตัดหมอกหน้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น LED นะครับ มาพร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะครับ กรอบไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟวิ่งเลย ต้องบอกเลยตอนเปิดไฟเลี้ยวแล้วสวยงามมากนะครับ เต็มสเต็ปแบบนี้เลย ล้อนะครับ ลูกค้าก็จะเลือกใช้แบบล้อเดิมนะครับ เพราะว่าต้องการประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งในเมืองนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนอีกนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นครอบแก้มนะครับ ครอบมือเปิดนะครับ แล้วก็ครอบกระจกมองข้างนะครับ เดิมเป็นสีโครเมียมตัวนี้ก็เพิ่มเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วย กันสาดนะครับ เข้ารูป 4 ชิ้น ฟิล์มเซรามิกนะครับ แล้วก็เพิ่มเบ้ารองมือเปิดนะครับ ต่อกันที่ด้านท้ายรถนะครับ อุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะมีเสาอากาศครีบฉลามนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟท้าย ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นไฟท้าย GLC นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับไฟวิ่งนะครับตอนเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะวิ่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับค่าท้ายนะครับคำว่า Everest นะครับ ก็ตอนเหยียบเบรกนะครับคำว่า Everest นะครับ ตัวหนังสือ Everest ก็จะเป็นสีแดง ตอนเข้าเกียร์ถอยนะครับคำว่า Everest ก็จะเป็นสีขาวนั่นเอง ไฟตัดหมอกท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น LED นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ก็เบาะหนังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มี moonroof นะครับ เพราะเป็นตัวท็อปของเรา แล้วก็จอนะครับ ก็เป็นจอ 8 นิ้วเมนูภาษาไทยนะครับ พร้อมระบบโทรฉุกเฉิน 1669 นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ยังไงนะครับรถคันนี้นะครับก็ต้องฝากให้ลูกค้านะครับที่เข้ามาชมนะครับท่านใดนะครับชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะครับสามารถส่งรูปนะครับมาที่เบอร์โทรหรือ LINE ID ที่ก๊อฟขึ้นไว้ที่ข้างล่างได้นะครับหรือว่าชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับก๊อฟยินดีให้บริการนะครับยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ